พี่ทนายสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
พี่แต่งตัวได้ match กันมากครับพี่ กางเกงเหลืองเสื้อฟ้า
เอาซ้ายออกก่อน แป๊บหนึ่ง เอาสูงๆนะเอามา เอาลงต่ำๆได้ไหมข้างหลังไม่เห็นเลย บังหมดเลย เออปรับขาลงดีหน่อย
ก็วันนี้ ทนายรัชพลศิริสาครนะครับ ก็ได้ นำเอกสาร
นั่นละ
นะครับมาให้ลุง
เดี๋ยวเลย
ก็ได้ ให้ลุงกับป้าเซ็นเอกสารในการถอนทีมงานทนายนะครับทั้งสามท่าน ก็วันนี้เราก็ได้พูดคุยกัน การส่วนตัวเนาะที่รัชพลก็ ไม่ว่าวันนี้นะครับ ทีมงานทนายท่านจะถอน เราก็ยินดีนะครับ เราก็ คิดว่าโอกาสข้างหน้านะครับ ถ้ามันมีอะไรที่เราต้องพึ่งพาทนายก็คงจะมีโอกาสข้างหน้าที่เราจะต้องได้ใช้บริการทีมงานทนายครับ
แล้วในส่วนวันพรุ่งนี้เห็นว่าลุงจะไปด้วยใช่ไหมคะที่ศาล
ครับไปครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมนัดกับ พี่รัชพลไปเจอกันที่ศาล9:30
ทีมทนายจะถอนตัวลุงได้มีการพูดคุยกับทางทนายตั้มบ้างไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้คุยกับทนายตั้มเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมพยายามโทรติดต่อทนายตั้มท่านไม่ได้รับผมก็ ไม่ได้รบกวนอะไรท่าน
ค่ะยืนยันว่าเป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวที่ขัดแย้งกันเนาะ
คือก็ด้วยเหตุผลนะเนาะที่รัชพลผมเองก็ตอบมาเสมอว่าผมยัง ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น แต่ผมก็เคารพการตัดสินใจของทีมงานทนาย
ค่ะลุงคะแล้วอย่างตอนนี้คนคงสนใจเยอะในเรื่องของทนายคนใหม่ตอนนี้ได้หรือยังคะ
ก็ต้องรอผ่านพรุ่งนี้อีกสัก2-3 วันครับผมก็จะให้ข้อมูลกับทางสื่อ
แสดงว่าตอนนี้มีทนายติดต่อเข้ามา คุยกับลุง
ก็มีหลายท่านครับที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็มี ทนายที่เราเข้าไปพบด้วยนะครับก็หลายท่านเพราะว่า เราก็ไม่มั่นใจว่าทีมงานทนายแต่ละทีมงานท่านจะ ทำคดีให้เราไหม ก็มีติดต่อไปหลายคนนะครับ
คุณสมบัติของทนายคนใหม่ที่จะเข้ามาดูเนี่ย ต้องเป็นยังไงคะคุณลุงคะ
ก็ ถามว่าคุณสมบัติของทนายจริงแล้วก็ทนายทุกท่านก็จบมาเหมือนกันนะเนาะจบมาเหมือนกันก็เป็นนักกฎหมายมืออาชีพด้วยกันทั้งทุกคนนะครับ
แล้วในส่วนทนายตรงนี้ทางทนายตั้มแล้วก็ทนายรัชพลได้มีส่วนในการแบบแนะนำด้วยไหมคะ
ก็มีครับเพราะว่า เรื่องราวเกี่ยวกับคดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานทนายชุดใหม่เข้ามา ทางทนายชุดใหม่กับ ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดท่านก็ต้องติดต่อสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆอยู่แล้วครับ
แต่ลุงยืนยันว่าสัปดาห์นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าใครเป็นทนายคนใหม่
ครับไม่เกินสัปดาห์นี้ครับไม่เกินสัปดาห์นี้พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วนะครับก็คงไม่เกินวันศุกร์หรือวันเสาร์หน้าครับ
กังวลไหมคะว่าจะเกิดกรณีเช่นที่ผ่านมาอีกอาจจะซ้ำรอยทนายเข้ามาแล้วมีการถอนตัวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดว่าตามกระบวนการกฎหมายถ้าเกิดว่าทนายท่านขึ้นว่าความนั้นสามารถถอนได้ไหมครับ
ถอนได้ตลอดก็เหมือนอย่างนี้ครับก็สามารถที่จะถอนได้ตลอดก็อยู่ที่ว่า เราตกลงกันยังไงครับถ้าความเห็นไม่ลงรอยกันมันก็มีสามารถเป็นอย่างนี้ได้อยู่แล้ว
อ๋อครับ
กังวลไหมคะแบบนี้
ก็ไม่กังวลครับไม่กังวลนะครับเพราะว่าเชื่อว่า ทนายท่านก็มาท่านต้องดูเรื่อง ข้อมูลต่างๆนะครับว่าสามารถที่จะ ต่อสู้ในชั้นศาล ได้ขนาดไหน
แล้วกังวลไหมคะว่าถ้ามีทนายคนใหม่มาเผื่อมีประเด็นที่ไม่เข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องดราม่าอีก
ก็คงไม่มีภาคสองมั้งนะพี่เนาะ
ผมอวยพรให้อย่างนั้นนะ
นะภาวนาไม่ให้มีภาคสองครับ
ค่ะลุงคะหนูขอโทษนะคะขอถามบางประเด็น
ครับ
ที่เป็นดราม่าตอนนี้ในเรื่องคลิปเสียงอะเนาะลุงวินเนอร์อันนี้เป็นเสียงลุงไหมคะ
ครับวันนี้ผมก็ยืนยันกับอมรินทร์ไปแล้วว่าคลิปเสียงดังกล่าวนะครับ มันเป็นคลิปเสียงที่มีการปล่อยนะครับในช่อง YouTube นะครับหลายเดือนแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับ
แต่เป็นเสียงของคุณลุงจริงๆเจตนาในการพูดในตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ครับครับเป็นเสียงผม มันเป็นคอนเทนต์ครับเป็นคอนเทนต์ที่เรา พยายามพูดเรื่องอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจครับ คำพูดที่บอกว่าพุดเดิ้ลอะไรนั่นน่ะ มันเป็นที่มาว่าผมได้ไปพูดพาดพิงถึงคุณพุทธ จริงๆแล้วมัน ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นพี่พุทธนะครับพี่พุทธผมก็รู้จักท่านเพราะผมเคยไปอมรินทร์หลายครั้งแล้ว
ค่ะถ้าอย่างนั้นหนูขอให้แบบไหนๆก็ได้สัมภาษณ์แล้วเนาะอยากจะให้ลุงชี้แจงหน่อยเพราะว่าในคลิปมีการแบบพูดพาดพิงหลายชื่อเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มีเหรอครับ มีพาดพิงชื่อด้วยเหรอครับ
มีแบบว่าเป็นแบบ พุดเดิ้ลหรืออย่างอื่นนะคะอยากจะให้แบบลุงชี้แจงหน่อย
มันเป็นคำพูดที่เราโยนกันไปโยนกันมาในคลิปนะครับ
ตอนนั้นเป็นการสนทนาระหว่างลุงกับทางยูทูบเบอร์รายหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
พอเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วลุงอยากจะพูดอะไรไหมคะ
ก็อยากจะนำเรียนว่าสิ่งที่ลุงพูดกับยูทูบเบอร์ ช่องดังกล่าวนะครับก็เป็นการสร้างคอนเทนต์ที่พยายามตอบกับโซเชียลนะครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวว่าผมจะไปพูดสื่อถึงใครนะครับแต่พอดีผมก็ดูข่าวมา2-3 วันก่อนก็เห็นพี่พุทธ ท่านออกมาพูดว่า ท่านไม่ได้เป็นพุดเดิ้ลอะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็ไปพ่วงกับคำว่าอะไรท่านจะเป็น อะไรพิกบูอะไรนั่นอ่ะแล้วก็มีสื่อโซเชียลที่เขาตัดเอาคำพูดของป้าแตน ไปต่อ ว่าป้าแตนพูดบอกว่า อย่าเก่งแต่ในจอให้ออกมากัดข้างนอกอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราไม่รู้ว่า โซเชียลเขาต้องการอะไรทำไมเขาไม่พยายามที่จะ มุ่งไปเรื่องคดีว่าคดีที่ เกิดขึ้นในบ้านกกอกมันจะเป็นยังไงมันเป็นการตอบโต้กันทางโซเชียลมากกว่า
มันทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะเวลาเราจะทำคลิปอะไรต่างๆหรือคอนเทนต์อะไร
ถ้าไม่มีการบันทึกเสียงก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่คลิปดังกล่าวนะครับผมก็ได้อนุญาตให้อัดเสียง ตอนนั้นเราคุยกันแล้วก็อัดเสียงกันไว้
เป็นการเจตนาที่จะทำ
ก็คือเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าโลกโซเชียลมันน่ากลัวแค่นั้นเองครับถ้าโต้กันไปโต้กันมามันก็ไม่จบครับ
แต่พอหลังเกิดประเด็นที่คลิปเสียงออกมาแล้วก็ออกข่าวรวมถึงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ลุงกับป้าเครียดเยอะไหมคะไหนจะต้องหาทนายคนใหม่
ครับ จริงๆแล้วถ้าลุงกับป้าเครียดเรื่องโซเชียลคง หัวคงระเบิดไปแล้วแหละนะเพราะว่ามันก็มีทั้งคนเห็นต่างนะทั้งด้านบวกด้านลบ นะ1 ปีกว่าที่เราเจอกันมาเนี่ย มันก็ทั้งมีทั้งคนเห็นว่าเราเป็นคนดีบ้างเห็นว่าเราเป็นผู้ร้ายบ้างเราก็ เคารพการตัดสินใจหรือคอมเมนต์ของเขาแต่เราไม่อยากจะไปตอบโต้ให้มันมากความ
แล้วขอถามอีกนิดนึงเนาะลุงเนาะ
ครับ
ในส่วนของประเด็นที่มีคนในครอบครัวเนี่ยออกมาเกี่ยวกับเรื่องของยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยความขัดแย้งระหว่างยูทูบเบอร์กับญาติคนในครอบครัวอันเนี้ย จริงไหมคะหรือว่ามันมีความขัดแย้งนั้นเกิดขึ้นไหม
จริงๆแล้ว การทำยูทูบเบอร์เนี่ย ถ้าแต่ละช่องไม่ไปให้ร้ายหรือว่ากล่าวใครผมเชื่อว่าอีกฝั่งเขาก็คงจะไม่ตอบโต้แต่ถ้าตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามันก็ไม่จบอะครับมันก็ขุดคุยกันมาเรื่อยๆครับก็อยู่ประมาณนี้เรื่องการทำโซเชียลการทำยูทูบ
ขอไปถามเรื่องคดีค่ะ เห็นบอกว่าตามขั้นตอนเนี่ยคือสามารถที่จะถอนคัดค้านการของทีมทนายความออกจากคดีล็อกอยู่แล้วได้
จริงๆแล้วผมให้ความเคารพนะครับในการตัดสินใจของทีมงานทนายครับ
แสดงว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่แถลงคัดค้าน
ก็เราก็ต้อง ให้ความเคารพเนาะพี่รัชพลเพราะว่า ทนายท่านก็ตั้งใจที่จะถอนอยู่แล้วอีกอย่างเราก็เคารพในการตัดสินใจของทีมงานทนายก็มีอยู่ประมาณนี้
ทนายรัชพลคะขอถามนิดนึง
ครับ
ขั้นตอนอย่างที่พูดคุยกับทางลุงพลแล้ววันนี้เนี่ยค่ะขั้นตอนมันจะต้องเป็นยังไงคะเพราะว่าการไปยื่นเอกสารอะไรต่างๆเกี่ยวกับการถอนทนายเนี่ยค่ะ
ครับ ก็คือสรุปแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้มีการจัดทำเอกสารในการถอนทนายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปยื่นได้ 9:30 นที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็คิดว่าจะรอเลยว่าศาลจะมีคำสั่งอย่างไรนะครับซึ่ง ได้คุยกับลุงพลแล้วลุงพลก็ไม่ได้คัดค้านอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะ คิดว่าไม่น่าไปมีปัญหาอะไรแล้วก็ศาลน่าจะอนุญาตให้ถอนได้ภายในวันพรุ่งนี้เลยนะครับถ้าศาลมีคำสั่งไม่น่าติดปัญหาอะไรครับ
คืออย่างกรณีที่ผ่านมาอาจศาลอาจจะสั่งว่าต้องให้ ลูกความเนี่ยมีทนายใหม่ก่อนนะคะจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ก็ไม่ตรงนี้ผมไม่ห่วงเพราะเมื่อกี้ลุงพลก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวก็คงมีทนายใหม่มาแต่ว่ารอขั้นตอนการถอนทนายเก่าให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็สามารถที่จะแถลงทางศาลได้อยู่แล้ว คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผม ครับ
ตัวของทนายษิทราเองเนี่ยมีการฝากอะไรต่างๆมาหาหรือว่าสื่อสารมายังไงบ้าง ในการคุยครั้งนี้ค่ะ
ทนายตั้ม เนี่ยไม่ได้ฝากมานะครับแต่เท่าที่ผมคุยเนี่ยทนายตั้มก็ยังเป็นห่วงลุงพลอยู่นะครับลึกๆเป็นห่วงอยู่นะครับแล้วก็เห็นใจ นะครับแต่ส่วน ประเด็นที่เขาถอนเนี่ยผมก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเป็นความคิดเห็นทางคดีที่ไม่ตรงกันนะครับผมแต่ทนายตั้มเขาก็เห็นใจอยู่นะครับไม่ได้ว่าทอดทิ้งอะไร ครับผม
มันก็นำมาสู่การทำคลิปอะไรต่างๆแล้วก็ว่าลุงพลเอ๊ะเป็นขออภัยนะเป็นหมาหัวเน่าหรืออะไรต่างๆพอเรามาทำถึงขนาดนี้เรามาถอนทีมออกมันเหมือนทอดทิ้งกันหรือเปล่า
ตรงนี้ถ้าถามผมนะผมเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับหัวหน้าทีมถอนผมก็ต้องถอนตามนะครับแต่เพียงแต่ทนายตั้มกับทางลุงพลเนี่ยอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับแต่ละคนมีแนวทางของตัวเองนะครับซึ่งมันพอมาคุยกันแล้วมันไปกันไม่ได้นะครับในวันนี้นะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะมีการปรับความเข้าใจอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าลุงพลมีทนายใหม่แล้วก็คงไม่เข้าไปยุ่งนะครับผมครับ
ความสัมพันธ์กับทางทีมทนายความกับลุงพลถ้าไม่ใช่เรื่องคดีแล้วเนี่ยยังสัมพันธ์กันดีต่อยังไงไหมคะ
ตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
ครับยังเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็ยังให้ความเคารพอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ครับ ส่ วนทางทนายตั้มเนี่ยเขามีคดีหมิ่นประมาทอยู่ที่ทำให้ลุงพลอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
ในเรื่องของคดีเขายังไงเขาต้องคุยกันนะครับผมส่วนพี่อาคมก็คงไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
ได้คำแนะนำ
ข้างหน้าคมหน่อยก็ดีนะครับ
ทางกฎหมายทางคดียังไงบ้างไหมเพราะว่าอาจจะเป็นครั้งนี้ที่เรามาพูดคุยกันอะไร
น้องใครเนี่ยน้องแนนอ่ะ
คิดว่าลุงพลน่าจะมี คนดูแลอยู่แล้วนะครับรับช่วงต่อในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเอกสารเนี่ยนะครับก็ต้องฝากเรียนว่าเอกสารที่ศาลสั่งให้ทางทนายชุดเดิมทำเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ให้ทางลุงพลป้าแตนดูแล้วก็ไม่คัดค้านนะครับอันดับแรกเนี่ยเอกสารตัวแรกเนี่ยก็คือ ศาลสั่งให้ระบุมาว่าพยานแต่ละคนเนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงบ้างตรงนี้นะครับเราทำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยื่นเลยอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือคำให้การในคดีแพ่งนะครับตรงเนี้ยเราก็บอกนะครับว่า ทางโจทก์ร่วมเนี่ยนะครับน่าจะเข้าข่ายในการเรื่องของใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะครับแล้วก็มีคำขอให้ศาลเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะครับซึ่ง10,300,000เนี่ยครับค่าธรรมเนียมสูงสุดก็ 200,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าศาลเห็นว่าใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตอาจจะสั่งให้คุณแม่ของน้องต้องชำระค่าธรรมเนียม ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้นะว่าคุณแม่ของน้องเขาไปปรึกษาใครนะครับแต่ว่าคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยก็ควรที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ครับ
มันมีการ เรียก ถึง10,300,000
ใช่เขาเรียกค่าธรรมเนียมมา10,300,000นะครับแล้วผมดูมันไม่คือเราไม่ตีความไม่ตีค่าชีวิตของน้องนะครับแต่ว่า10,300,000ผมคิดว่ามันเยอะไปนะครับผมแล้วการเรียกค่าเสียหายเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ต้องเสียตังค์นะครับแต่ว่าถ้าคุณเรียกเยอะเนี่ยศาลมองว่าถ้าศาลมองว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตเนี่ยศาลก็เรียกเก็บค่าธรรมเนียมซึ่งก็ทำให้ทางคุณแม่ของน้องชมพู่อาจจะเสียตังค์ได้นะครับดังนั้นตรงนี้ที่ผมบอกนะว่า คุณแม่ของน้องเนี่ยเขาไปปรึกษาใครเนี่ยครับแล้วเกิดจากคดีที่มันไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยแล้วกลับว่ากลายเป็นคุณต้องเสียตังค์เนี่ยนะครับคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยก็น่าจะมีความรับผิดชอบในส่วนเนี้ยครับผม
ใช่ทนาย ที่เรารู้กันไหมคะ
ผมไม่รู้เขาปรึกษาใครนะฮะก็คิดว่าใครที่ให้คำปรึกษาก็ควรจะรับผิดชอบในส่วนเนี้ยครับผมครับ ครับ
เราที่ว่ามีการมอบของขวัญ
มอบไปแล้วใช่ครับวันนี้ผมมาให้กำลังใจแล้วก็มอบ
อันนี้
อ๋อ
เป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่แต่ผมมอบไปแล้ว
อันนี้ลุง ก็จะมอบของขวัญให้
เดี๋ยวลุงพลมอบ ของขวัญปีใหม่ให้ทนาย
ทนายตั้มจริงๆแล้วลุงกับป้าก็ให้ท่านไปแล้วนะครับ
จะบอกนะว่ายาปลูกผม
โอ้
สาวเล่นสาวเล่น
อย่างนี้ดีแล้วครับรอ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลุงพลป้าแตนเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับก็ฝากให้พี่
โชว์หน่อยไหมโชว์หน่อยไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นี่
อันนี้ก็เป็นครีมครับ
สรรพคุณยังไงบ้างครับ
ก็
พูดได้ไหม
ขายเลย
บำรุงผิวครับบำรุงผิวหน้าครับ
พูดได้นะ
ครับพูดได้ครับบำรุงผิวหน้า
ผิดกฎหมายอะไร
ไม่ผิดอย.ครับ
มีกี่ตัวมีกี่ตัว
ก็มีเซรั่มมีครีมแล้วก็อันนี้เจลอาบน้ำครับ แล้วก็เจลล้างหน้า มีกี่อย่าง
สั่งได้เลย ถ้าพี่รัชพลติดใจก็สั่งได้เลย
ได้เลย โอเคเรียบร้อย
ครับขอบคุณครับ
มีอะไรถามไหมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับก็รอหลังจากที่ไป ทำขับไปที่ศาลพรุ่งนี้ก็อีกสัก2-3 วันก็จะแจ้งอีกทีนึง